ครับนี่ก็เป็นงัวไทยกระโดนนะครับ ตั้งราคาไว้
สิบสี่ห้าร้อย
ครับหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับ เป็นงัวไทยพื้นบ้านเฮานะครับงัวอายุจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณเจ็ดเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่แหละจ้ะ
ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับ ตัวละนะครับพี่น้องครับกับพี่น้องครับผม ตัวละหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับ ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องของวิทย์ภูดินนะครับ ครับขอฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หก ศูนย์หกสี่
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
แปดเจ็ดสามสาม
แปดเจ็ดสามสาม
จ้ะ
ครับชื่อว่าจังใดครับ
ห้อยสามจ้ะ
ฮ้อยสำนะครับ มาจากไสก่อนครับนี่
กันนวลจ้ะ
มาจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นงัวไทยพื้นบ้านราคา
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย
หนึ่งหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ งัวเจ็ดแปดเดือนนะครับ พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่เจ้าของงัวเพิ่นได้นะครับหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับ ตัวละหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ